ไอตัวข้างในนั่นคือตัวล่อ
ครับผม ตัวล่อครับ
อืม โอ้พี่
ติดกล้อง
<laughs> ลงคลิปไว้บ้างว่าจะตามไปดู
ลงครับ
รอช่องไหน
นี่นะครับ
รอ เดี๋ยวขอถ่ายไปดูหน่อยจะตามไปดู
ครับครับ
R A R T นกเขาใหญ่อ๋อโอเคโอเค
ครับ ครับผม ครับครับ โอเคครับ เจ้า ราหูอมจันทร์จัดให้แล้วครับ เสียงใหญ่ครับ ดูดูนะครับตัวนี้ เสียงใหญ่คาลมครับ อือหือดุมากครับ ลงมา ลงมา ปล่อยคารมสักพัก ขึ้นอยู่ หัวเป็นเนี่ยนะครับ และลงไปฝั่งนู้นครับ ตีจนเสียหลักกระโดด เหยียบความเป็นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ มีคารมด้วยครับ เสียงกลางคารมกลางไปใหญ่คารมครับ ตัวนี้ สวยๆนกตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวปอกขามา มาใส่ครับตัวนี้ โอเคครับ ใส่ปลอกขาเรียบร้อยครับ เบอร์สิบเก้าครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าราหูอมจันทร์ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ